สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 มกราคม ถึง 31 มกราคม 2564 นะคะ ชาว ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภก็ดูได้นะคะวันนี้เป็นการเปิดดวงให้คนมีคู่ก่อนนะคะคนไม่โสดนะคะซึ่งแถวบนก็จะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ7เหรียญ10ถ้วย3เหรียญแล้วก็9ถ้วยนี่เป็นแถวดวงของชาวพฤษภก่อนคนมีคู่นะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะเป็นลักษณะภาพผู้หญิงที่เธอกำลัง เหมือนประคองสิ่งที่มีค่าอาจจะเป็นเพชร เป็นอะไรก็ได้เป็นสิ่งที่ เธอพยายามที่จะทนุถนอม ถ้าเป็นความรักก็แปลว่าเขา ชาวพฤษภคนนี้เขากำลังพยายามที่จะประคับประคองความรัก เพื่อที่จะให้แบบมัน งดงามอย่างนี้ตลอดไปอ่ะไพ่เป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ พลังงานแห่งความมั่นคงนะคะ พลังงานแห่งการเชื่อมั่นศรัทธานั่นแหละค่ะแต่แล้วณตอนนี้ นะคะสิ่งนั้นมันจะเป็นอดีตที่เคยเป็นเคย มีความรู้สึกแบบนั้นร่วมกันอยู่นะคะแต่7เหรียญใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างบอก เจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดค่ะเพราะว่ามือเธอมือข้างหนึ่งเธอถือรองเท้าขึ้นมา แต่อีกมือข้างหนึ่งเหมือนเธอขยุ่มไปที่ตรง หัวไหล่ เล็บ จิกจนตรงนี้ผิวหนังเป็น รอยแดงเลือดไหลซิบๆอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะแปลในแง่ของชาวพฤษภน่าจะ เป็นเหมือนสิ่งที่เรา ทุ่มเทอ่ะเหมือนเขาไม่เห็นค่า เห็นไหมคะหรือไม่คุณได้ ปั้น ให้ดินเป็นดาวขึ้นมาดวงหนึ่งไหมอย่างเงี้ยแต่แล้วพอเขามาถึงจุดจุดหนึ่งเขากลับปล่อยเราเขาไม่สนใจเราแบบนั้นก็ได้นะคะ ปั้นดินเป็นดาวแต่ดาวกลับ ไม่เห็นคุณค่าของคนที่ปั้นมาอะไรประมาณนี้ นะคะ ไพ่10ถ้วยนะคะคุณกับเขาเคยมี อนาคตร่วมกันมาก่อนก็ได้เคยรักกันมากๆหรือไม่ก็มีเป้าหมายที่จะ แต่งงาน เป็นคู่รักกันแบบสมบูรณ์นะคะไพ่หมายเลข10ถ้วย แต่แล้วตอนนี้มันเปลี่ยนไปนะคะ3เหรียญ ภาพคนนั่งชะเง้อรอคอยเนี่ยนะคะ ภาพผู้หญิงคนนี้ตาเธอแบบ ตาลอยแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมองขึ้นไป บนฟ้าเหมือนไร้เป้าหมายนะคะ9ถ้วยเป็นภาพ ผู้หญิงนะคะไพ่ชุดนี้จะเป็นผู้หญิงเนาะแต่คุณต้อง มองกลับเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่สถานการณ์ของตัวเองด้วยนะคะ ไพ่เก้าถ้วยใบนี้เป็นสิ่งที่ภาพของคนเนี้ยอยู่ในสระน้ำ ที่เต็มไปด้วย คุณรู้จักผักตบชวาไหมคะ มันเป็นสิ่งที่ เราจมปักในสิ่งที่มันสกปรกอย่างเงี้ยมันไม่ดีอย่างเงี้ยเหมือนเราตกลงไป ในน้ำคลำหรือในสิ่งที่มันไม่ดีอยู่ก็ได้นะ คือถ้าแปลความรักก็แปลว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของความทุกข์ที่คุณเอาตัวเอาใจของคุณลงไปเต็มที่กับสิ่งนั้น แล้วคุณเริ่มรู้แล้วว่า เขาโกหกหลอกลวงเขาไม่ได้จริงใจกับคุณทั้งหมดคุณเจ็บเห็นไหมคะหยิกตัวเองจนเลือดไหลตอนนี้คุณกำลังที่จะพยายามที่จะ ขึ้นมาจากโคลนตมตรงเนี้ย จาก เขาเรียกว่าพวก เหมือนมลพิษอะนะไอ้ต้นผักตบชวาบางทีมันก็มีเยอะ อย่างเงี้ยมันหนาแน่นมันไม่มีประโยชน์แล้วมันเป็นอุปสรรคในการทำให้คุณไป ทำอะไรก็ไม่สะดวกเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคุณรู้แหละว่าความรักคุณกับคนเนี้ยมันเริ่มเป็นเหมือนกับ ไม่ได้จริงใจมันเริ่มมีบางอย่างที่ทำให้คุณเจ็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณกำลัง คิดอยู่ว่าคุณ จะทำยังไงแต่คุณก็เหมือนกับว่าจะรอดูว่า คนคนนี้เขาจะจัดการยังไงคุณยังไม่ลุกขึ้นมา action อะไรก่อนนะคะไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคุณรอดูสถานการณ์นั่นเอง เรามาดูฝั่งเขาเป็นไพ่สี่เหรียญ หมายเลข4ส่วนมากก็นิ่งนะคะสี่เหรียญก็เป็น ภาพที่คนแบบ กำลังชั่งใจอยู่ว่า จะจัดการชีวิตยังไงอะไรประมาณนี้ เหมือนกับสามถ้วยเขาอาจจะ ใช่อดีตเขารักคุณและเชิดชูคุณมากเลยอะไรเงี้ยสามถ้วยนะคะแต่พอมีดีวิลกับเด็กถือดาบ8เหรียญพอมีสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเหมือนมีเป้าหมาย ในชีวิตมากขึ้นสำหรับเขาที่มองเห็น พลังงานบางอย่างที่ เข้ามาเติมเต็มเขาอะเติมเต็มแล้วเขามองเห็นอนาคตก็คือ8เหรียญเนี่ยที่จะสบายที่จะอะไรเหมือนเขารักความสบายก็ได้นะคะอาจารย์เลยมองว่าเขาเริ่มเปลี่ยน แต่ก็ยังไม่ ได้กล้าเปลี่ยนทั้งหมด เพราะสามถ้วยเขาอาจจะยังรักคุณอยู่ยังมองในจุดดีจุด ที่คุณเคยทำกับเขาแล้วทำให้เขาประทับใจมันก็ยังมีแต่นั่นแหละค่ะ แต่สิ่งใหม่ เข้ามาแบบ ท้าทายมากเข้ามาแบบ ทำให้เขาอยากพิสูจน์อยากที่จะเข้าไปติดกับดักตรงนั้นเลยอ่ะอาจารย์มองนะคะ มันเหมือนกับ ทางคุณก็ห่วงทางนั้นก็อยากที่จะพัฒนาเหมือนก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะคะส่วนสรุปเนี่ยเป็นไพ่ The World 1เหรียญ5ถ้วยเด็กถือไม้แล้วก็ The Fool นะคะไพ่สรุปนี่ The World คือการ จบนะคะการจบการที่ ทั้งคุณและเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะพัดภาคและเปลี่ยนใจหนึ่งเหรียญจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะห้าถ้วยคือความผิดหวังนะคะ เหมือนนางเงือกนะคะไปติดอยู่บนโขดหินเนี่ยยังลงจากโขดหินไม่ได้เนี่ย นะคะมีความรู้สึกว่าการรอคอยเนี่ยเรือกำลังเข้ามามันช้าเหลือเกินไม่ทันใจนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในตอนนี้พร้อมที่อยากจะเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเด็กถือไม้เท้ากับเดอะฟูนะคะอาจจะแปลว่า ถ้าเขากลับมานะอาจารย์มอง ชาวราศีพฤษภอาจจะมองว่า กลับมาไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ต้องการแล้วก็ได้ นะคะอาจารย์มองว่าเหมือนต้องการอิสระแล้วต้องการที่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้ ถ้ามาช้าขนาดนี้ก็ไม่ต้องมาแล้วอะไรประมาณนั้นเลยนะคะเหมือนคุณใจแข็งขึ้นไหมเนี่ย นะคะคุณเด็ดขาดขึ้นนะคะไพ่ The World นะคะเป็นพลังงานที่เด็ดขาดเกิดขึ้นเราจะดูจากหน้าไพ่ด้วยเห็นไหมคะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเราแล้วนะคะ เรารอเขามันเลยกำหนดเลยเวลาที่เราแบบอาจจะมี ฟิกไว้ว่าเวลาไหนเมื่อไหร่แต่มันเลยแล้วคุณก็เลยอาจจะเป็นฝ่ายที่จะ จบความสัมพันธ์โดยเป็นฝ่ายเทเขานั่นเองนะคะ โอเคค่ะเรามาดูดวงคนโสดชาวพฤษภบ้างนะคะ ยังทุกข์อยู่เลยได้ไพ่เดอะมูน ไพ่แปดไม้เท้า ไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ราชินีพระจันทร์10 ไม้ แน่นอนล่ะค่ะถ้าเป็นอย่างนี้อาจารย์มองว่าชาวพฤษภคนโสดเนี่ยจะยังไม่มีใครเข้ามานะคะปักนี้ให้ไปโฟกัสในเรื่องของการ งานการเงินหรือการเรียนรู้ อะไรบางอย่างนักเรียนนักศึกษาก็ต้องไปทุ่มเท นะคะแต่ถ้าคนที่แบบ มีหน้าที่การงานแล้วก็ต้องไปทุ่มเทกับการงานนะคะเพราะว่าอาจารย์มองมันโดดเด่นในเรื่องของงานนะคะแต่ถ้ามีใครเข้ามามีได้ไหมก็มีได้นะคะเพราะเพจคือการเริ่มต้นอาจจะมีคนเข้ามาคุยมารู้จักกันเพราะเรื่องของการติดต่อในเรื่องงานก็ได้หรืออยู่ในที่ทำงานก็ได้ แต่10ไม้ในรับรองอะแบกไว้อย่างเงี้ยคุณยังไม่เปิดหรอกแค่คุยค่ะ นะคะโอเคค่ะขอไพ่คำแนะนำจากไพ่ส่องใจนะคะ ให้ทั้งคน มีคู่และคนโสดชาวพฤษภนะคะไพ่ส่องใจ แนะนำแนวเรื่องของความรักว่ายังไงนะคะอาจารย์ขอ3ใบก็แล้วกันนะคะ ไพ่ขึ้นพระราชา Emperor นะคะ คือความยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็เป็นไพ่ ภาพความทรงจำนะคะ อะไรอะ remember หรืออะไรเนี่ย remembrance อาจารย์เนี่ยอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ <laughs> เอาแค่ภาษาไทยก็แล้วกันนะ ภาพความทรงจำมันล่ะค่ะ แล้วก็ ไพ่ บอกว่าการฝ่าฟันนะคะ โอเคถ้าถอดเป็นในแง่ของความรักเนี่ยราชาคือความยิ่งใหญ่นะคะ คือสิ่งที่แบบเราจะต้องเข้มแข็ง ที่จะยืนหยัดในทุกสิ่งโดยเฉพาะถ้าเรื่องของความรักเราก็กล้าที่จะรักและกล้าที่จะ เขาเรียกว่าฝ่าฟันในสิ่งที่มันมีปัญหาอุปสรรคอ่ะเห็นไหมมือชูทะลุ ทะลวงอะไรจนถ้าแปลทะลุก้อนเมฆอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับไพ่จะบอกว่า ความรักก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กล้าที่จะรักกล้าที่จะฝ่าฟันกับปัญหานะคะ มันจะเป็นความทรงจำดีๆระหว่างคนสองคนภาพหญิงกับชายเห็นไหมคะ มันจะมีโมเมนต์นี้ได้เราต้องเข้มแข็งในเรื่องของความรัก นะคะมันอาจจะแปลว่าอาจจะต้อง balance เหมือนหยินหยางอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าความรักให้รู้จังหวะจากโคนให้รู้จักปรับตัวเองให้รู้ ว่าเราจะอยู่ในลีลาความรักแบบไหนชีวิตรักควรจะต้อง ทำแบบไหนอะไรประมาณเนี้ย นะคะเขาบอกให้สู้ๆฝ่าฟันถ้ามีปัญหาอย่ายอมแพ้นะคะแล้วก็ไพ่ ฟังใจว่ายังไงนะคะ ไพ่ฟังใจบอกทำอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ อยู่ที่เธอนะคะ ก็อาจจะแปลในแง่ของ คนรักนะคะอาจารย์แปลในแง่ของคนรักเขาจะบอกว่า อยากทำอะไรก็ทำนะคะอยู่ที่เธอแหละอะไรประมาณเนี้ยนะ เขาอาจจะบอกคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะว่าการพูดคุยกันนะคะทำอะไรสักอย่างได้พูดคุยกันหมายเลข2ไม้เท้านะแต่อยู่ที่คุณตัดสินนะคะอยู่ที่เธอ judgment ตัดสินในเรื่องของความรักเขาอยากจะบอกว่าทุกอย่างให้อยู่ที่คุณว่าจะไปต่อหรือจบอะไรประมาณนั้นเลย นะคะนี่ก็คือเราฟังใจของเขาฟังคำพูดของเขามาประมาณนี้ถอดจากไพ่ นะคะ แปลว่าอยู่ที่ชาวพฤษภแล้วนะคะแบบนี้นะคะ โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ